ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต้องมาก่อนเสมอค่ะ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมลุยติดตั้งทุ่นจอดเรือ ทุ่นไข่ปลาหน้าถ้ำมรกต นายแสงสุรีซองทอง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม พร้อมเจ้าหน้าที่อุทยาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการทางทะเลที่ 3 จังหวัดตรัง เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบจ.ตรัง เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างภักดีตรัง ภาคส่วนผู้ประกอบการท่องเที่ยว นายชุมพล ตุละ อุปนายกการสมาคมการท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรัง ผู้ประกอบการบริษัทนำทัวร์ตรังสตาร์ทัวร์ และมัคคุเทศก์ทะเลตรัง และนายณัฐวัฒน์หรือครูปาล์ม สศิธร เจ้าของบริษัทเลตรังไดวิ่งจำกัด ครูสอนดำน้ำ ร่วมกันตรวจสอบติดตั้งทุ่นจอดเรือและวางแนวทุ่นไข่ปลา เพื่ออำนวยความสะดวกและเสริมสร้างความปลอดภัย และจัดระเบียบเรือทัวร์ เรือสปีดโบ๊ท เรือหางยาว บริเวณหน้าถ้ำมรกต เกาะมุก ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ รวมทั้งที่บริเวณเกาะแหวน เกาะเชือก เพื่อสำรวจตรวจสอบดูจุดติดตั้งทุ่นจอดเรือ และวางแนวทุ่นไข่ปลาในพื้นที่ที่เหมาะสม และให้เกิดความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวเป็นสำคัญ รับช่วงเทศกาลวันหยุดตรุษจีน สงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง โดยทางนายแสงสุรี ซองทอง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม บอกกับเรานะคะว่า ภารกิจวันนี้ทางอุทยาน ร่วมกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยว และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มาช่วยกันผูกทุ่นที่จอดเรือบริเวณหน้าถ้ำมรกต เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการที่เข้ามาท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้ที่มาผูกก็จะเป็นทุ่นไข่ปลา ทุ่นเรือสปีดโบ๊ท มีการเปลี่ยนเชือก ต้องการผูกทุ่นไปเรื่อยๆ ให้เพียงพอจำนวน และความต้องการตามจำนวนเรือ และปัญหาที่พบในวันนี้ก็คือการจอดเรือที่ไม่เป็นระเบียบอยู่ ซึ่งเรามีการจัดโซนสปีดโบ๊ทไว้ให้ โซนเรือใหญ่ โซนเรือหางยาว แต่ก็ยังมีเรือที่ยังจอดไม่ตรง ทางเจ้าหน้าที่ก็จะประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือ เราจะเน้นให้นักท่องเที่ยวปลอดภัย โดยการสร้างความรับรู้ไปเรื่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวทะเลตรังบ้านเรา ในขณะที่ด้านนายชุมพล ตุละ อุปนายกการสมาคมการท่องเที่ยวและโรงแรมจังหวัดตรัง ผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวตรังสตาร์ทัวร์และมัคคุเทศก์ทะเลตรังบอกกับเรานะคะว่า เรื่องหลักเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทางทะเล เมื่อเราไปด้วยเรือ ซึ่งการท่องเที่ยวแต่ละจุดจะต้องจอดเรือ ในอดีตนั้นทุ่นจอดเรือจะน้อยมากหรือว่าขาด และช่วง low season หรือช่วงหน้ามรสุม มันอาจจะขาดหายไปบ้าง พอเปิด season ใหม่ทุ่นก็ยังน้อยอยู่ และเมื่อทางฝั่งอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมรับทราบปัญหา อุทยานก็ได้เข้ามาช่วยดูแลเรื่องทุ่น ด้วยการผูกใหม่ทั้งหัวเรือและท้ายเรือ และวันนี้ก็ได้ทำการใส่ทุ่น ด้วยการแยกประเภทเรือ ที่บริเวณหน้าถ้ำมรกตเรียบร้อย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะจะได้แยกเรือจอดแต่ละประเภท และยังมีจุดอื่นๆอีก ที่น่าจะดูแลและแก้ไข เช่น เกาะแหวน เกาะเชือก เกาะกระดาน ซึ่งสามารถสร้างความปลอดภัย และยังเพิ่มความสะดวกสบายเมื่อมีทุ่น หากพวกเราไม่มีทุ่น เมื่อเรือจอดและได้ทิ้งสมอลง ซึ่งจุดที่ดำน้ำทำให้ต้องว่ายเข้ามาใกล้และเหนื่อยด้วย แต่ในส่วนความปลอดภัยนั้น
กิจวันนี้ก็
น่าจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานประจำแต่ละจุด
ทางอุทยานนะครับร่วมกับ
หรือคอยสังเกตการณ์ในหลายๆจุด
ปฏิบัติการยานเทศ
หรือมาสังเกตการณ์วันละรอบก็ยังดี
ตามจังหวัดตรัง ครับแล้วก็ทาง
เพราะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลา
เขาเรียกว่าผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับในโซนปากเมงและก็ที่เกี่ยวข้องกันก็มาช่วยกัน ปลูกทุ่นครับทุ่นจอดเรือบริเวณโดยหลักๆก็ที่เราปฏิบัติภารกิจวันนี้ก็อยู่โซนหน้าถ้ำมรกตนะครับ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก แก่ ผู้ประกอบการนะครับที่เข้ามาท่องเที่ยวในเขตงานนะครับ ที่วันนี้เราก็ปลูกก็จะเป็น ทุ่นไข่ปลานะครับ ทุ่นจอดเรือสปีดโบ๊ทครับที่ว่า ยังขาดอยู่วันนี้เราก็ปลูกเพิ่มเติมไปแล้วก็เปลี่ยนเชือก ที่ เรียกว่าเชือกที่มีอยู่เดิมมีระยะเวลาการใช้งานที่ พอสมควรแล้วก็เปลี่ยนเชือกใหม่นะครับ ก็ในภารกิจต่อไปเราก็จะ เสริมทุ่นเข้ามาเรื่อยๆนะครับให้เพียงพอกับจำนวน ความต้องการของผู้ประกอบการ ที่จะต้องเรียกว่าเพิ่มจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆครับ ปัญหาที่พบนะครับในทุกวันนี้ก็คือการเรียกว่าการจอดเรือที่ยังไม่เป็นระเบียบอยู่นะครับบางทีเรากันโซนไม่ให้เป็น โซนสปีดโบ๊ทโซนเรือใหญ่โซนหางยาวแต่ก็ยังมี เรือที่ยังจอดไม่ตรงเรียกว่าจอดไม่ตรงทุ่นนะครับ ก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบขอความร่วมมือนะครับ ยังไม่ได้แบบเชิงบังคับเพราะว่า คือเราเอาที่นักท่องเที่ยวปลอดภัยเป็นสะดวกนะครับก็ช่วย ประชาสัมพันธ์แล้วก็เรียกว่าสร้างการรับรู้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้คนที่ขับเรือเขารู้ว่าตรงไหนที่ควรจอดได้ตรงไหนที่ไม่ควรเข้าเขาขอความร่วมมือไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในบริเวณทะเลตรังบ้านเรา
เรื่องหลักนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทะเลเนี่ยเมื่อเราไปด้วยเรือการเที่ยวแต่ละจุดเนี่ยเราก็ต้องจอดเรือ การจอดเรือเนี่ยอดีตของเราเนี่ยครับทุ่นจอดเรือมันจะน้อยมาก หรือว่าขาด แต่ช่วงเมื่อช่วง low season ช่วงหน้ามรสุมมันอาจจะขาดหายไปบ้าง นี่พอเปิด season ใหม่เนี่ย ก็ทุ่นยังน้อยอยู่ ก็ทีนี้พอ ทางฝั่งอุทยานเขารับทราบปัญหา อุทยานก็ได้มาช่วยในการที่ว่าดูแลเกี่ยวกับว่าทุ่นก็คือผูกใหม่ นะครับ ทั้งหัวเรือและท้ายเรือของแต่ละเกาะณตอนนี้ก็เหมือนวันนี้ก็ได้ ใส่ทุ่นที่แยกประเภทเรือทั้ง3ประเภทที่หน้าถ้ำมรกตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ดีมากๆจะได้แยกเรือจอดในแต่ละประเภท และทีนี้ยังมีจุดอื่นๆอีกที่ทางหัวหน้าเขาก็น่าจะดูแลและแก้ไขนะครับ ก็เช่นเหมือนเกาะแหวนเกาะเชือกและเกาะกระดานที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในโลกนะครับ ก็ รออุทยานให้ได้ ทำในเรื่องทุ่นต่อไปครับผม
Trangstory Thailand รายงาน